โอ้ยเสลดพันคอ ขอบคุณ1 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ1 ล้านดวงใจ เจ้ามาเขาเจ้าก็สิไปแล้วติเนาะซักเนาะ <coughs> นี่สาวดาไปอั่น นั่นได้หลายปานใดน้อนี่เนาะ ขึ้นไลฟ์มื้อนี้ได้จักเงินโอ้คนได้27,000แล้วตอนนี้27,000แล้ว ไลฟ์สดมื้อนี้ได้หลายปานใด ได้30,000 <coughs> ไลฟ์สดบ่พอ นั่นได้30,000จ้ะโอ้30,000ครั้ง ลดลงหลายเติบอยู่ตัวนี้ นี่ได้20,000 38,000 7 20,000 100,000อันนี้ยังใครอยู่ได้100,000 200,000อันนี้ได้500กว่าบาทโอ้500กว่าอัน นั่น500กว่าบาทมันลืมข้าวเว้าผิด <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ฟ้าอาม มะลิไงพะนะขอบคุณหลายๆเด้อคุณฟ้าอามมะลิ ขอบคุณหลายๆเด้อ6 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ชั่วโมงลดลงลดลงจะว่าเป็นหยังจั่งค่อยลดญ้อนอิหยังบุนี่ สิแก้วิธีใดวะนี่ล่ะ ไปเข้าไป ว่าสิไปถามพี่ยูจักหน่อย เขาบอกให้ใส่ งวดนั้นไปถามเขาคือตอบได้ดีอยู่ บัดมื้อนี้เข้าไปล่ะหลงสาวแหมพี่น้อง เขาบอกให้ใส่ URL ก็ใส่ไปแล้ว บัดนี้เขาก็ให้ใส่รหัส URL อีก โอ๊ย จักรหัส URL จักเป็นจั่งใดลืมแหม มื้อนั้นไปถามพี่ยูยังถามได้ บัดนี้ไปถามบ่ได้เลย ถามมัน ถามบ่ได้เลยพี่น้อง ว่าสิไปถามว่า จั่งซี้ซั้นเดะ ก็สิอยากไปถามมันหยังดอก ย้านเฮามาถูกหลอกต้มเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าประเด็นได้รับอีเมลมา ได้รับอีเมล เขาเขียนอีเมลมาว่าจั่งซี้แหม ก็ประเด็นสิอยากไปถามว่า คันประเด็นไปสมัครมันสิแม่นของจริงหรือของ ประเด็นยังถูกหลอกดูแฮ่งย้านเนาะ <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อ เพิ่น <coughs> กะแอมกะไอสิอ่านให้ฟังพี่น้อง คันผู้ใดอันนั้นก็คอมเมนต์มาให้ประเด็นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย YouTube ประเทศไทย คำเชิญส่งใบสมัครเข้าร่วมโครงการ YouTube Shop ว่าจั่งซี้แหมพี่น้อง YouTube Shop กับอิหยังเนาะ เดี๋ยวเด้อ เขียนไว้ทางไหนเนาะ YouTube Short กับ YouTube อิหยังเนาะ YouTube Short กับ YouTube อิหยังเขียนไว้ก็ลืมจั่งซี้ละ อ๋อ โอ้ Bootcamp Bootcamp เนาะ Bootcamp Boot หรือ Book เนาะนี่เนาะ BOOT แหมพี่น้อง